วิเคราะห์บอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ที่หนึ่ง ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ระหว่างอุทัยธานี เอฟ ซี ปะทะ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ราคาเปิดมาที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดต่อปอปลาสกอร์สูงเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งลงเตะสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สถิติการเจอกันของบอลคู่นี้ไม่เคยเจอกันเลยทุกรายการ ฟอร์มของเจ้าบ้านเจ้าป่าอุทัยธานี เอฟ ซี ลงสนามไปสองเกมแพ้รวดทั้งสองเกมแถมเป็นการแพ้แบบขาดลอยเสียด้วยนัดแรกเปิดบ้านแพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดถึง หนึ่งสี่ แพ้แบบสู้ไม่ได้นัดสองบุกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดก็โดนสอนบอลไปอีก สามศูนย์ แพ้แบบไม่มีทรงการขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดของไทยครั้งแรกถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ยังคงตื่นสนามเจอเกมใหญ่ก็โดนจัดการอะไรไม่ได้ถ้ายังเล่นบอลทรงนี้อยู่ปีหน้า อุทัยธานี เอฟ ซี จอง ThaiLeague ที่สองไว้ได้เลย ฟอร์มของทางด้านทีมเยือนกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดเพิ่งจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาได้สำเร็จแต่จับสลากรอบแบ่งกลุ่มโคตรซวยได้อยู่ Group of Death มีทั้งคาวาซากิฟอนตาเล่อูซานฮุนไดและยาโฮตารูทักซิม งานหินของ บี จี เลยทีเดียวมางานในลีกหลังจากกลับมาจากจีนก็ต้องมาเยือนเจ้าป่าอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มไม่ดีเอาเสียเลยแพ้สองเกมรวดส่วน บี จี นั้น ก็ออกเสมอมาทั้งสองเกมที่ผ่านมาในลีกวันนี้ถึงคราวต้องฝนคมกับน้องใหม่แล้วแหละเพราะไม่ฝนเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปฝนเกมไหน ฉะนั้นวันนี้เรทต่อแค่ปอเป็นงานไม่ยากสำหรับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ฉะนั้นเกมนี้มองแล้วว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจองานเบากำแพงมาแค่ปอไม่น่ายาก แถมตัวนักเตะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดดีกว่าหลายขุมทั้งตัวไทยตัวต่างชาติโดยเฉพาะอีกอร์เซเกเยฟที่เพิ่งทำแฮตทริกใน เอ เอฟ ซี มาหมาดๆน่าจะมายิงอีกในเกมนี้เพราะกำลังมั่นใจอย่างแรงสรุปฟันธงต่อ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปมายิงยับถึงเมืองอุทัย